ร้านลาบาเก็ตนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ โรงแรม Woodland Hotel Resort สไตล์การตกแต่งของทางร้านนะครับก็จะเป็นในลักษณะของร้านกาแฟนั่ง สบายๆง่ายๆง่ายๆนะครับและก็โทนสีของทางร้านก็จะเป็นสีขาวแต่ละมุมก็จะมีในส่วนของโซฟาบางมุมก็เป็นส่วนของมุมหนังสือให้หยิบหนังสือมาอ่านได้ง่ายๆสบายๆส่วนเพลงที่เปิดกับทางร้านก็จะเปิดคลอไปเรื่อยๆซึ่งจะเป็นสไตล์ของแจ๊สของฝรั่งเศสนะครับ เครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อที่นี่ก็จะเป็นพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟนะฮะก็จะเป็น ลาเต้ร้อนแล้วก็คาปูชิโน่ ส่วนเค้กก็จะเป็น Royal Woodland Cake ซึ่งจะเป็น signature cake ของเรานะครับแล้วก็จะเป็นแครนเบอรี่เครปเค้ก หรือว่าทิรามิสุทำนองนี้ครับคือร้านเราจะแบ่งแยกออกเป็นสองส่วนนะฮะซึ่งจะเป็น indoor และ outdoor ท่านที่มีน้องหมาอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถนั่งทานกาแฟทานเค้กหรือเครปพวกอะไรต่างๆที่ด้านนอกเราได้ครับ
โอ้ เจอเพื่อนด้วยนะ อย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวลูกโดนเขากัดตายหรอกเขาตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะน่ะไป เออเอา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  เอามานี่จูเนียร์ อันนี้จับได้ไหมครับไม่กัดนะครับผมชื่ออะไรครับ น้อยตาโต โอ้ตัวสั่นเลยนะคุณผู้ชม คือสังเกตใกล้ๆแล้วลายเขาจะเป็นจุดๆด่างๆอย่างนี้จริงด้วยนะฮะใส่สร้อยคอด้วยนะฮะ ลูกสาวคุณพ่อเหรอครับผม น้อย น้อยทาเล็บแดงนะคะ <laughs> โอ้น่ารักเชียวใครทาให้ครับคุณแม่เขาอะฮะ ลักษณะหมาของลูกค้าที่พามานะมันเหมือนลูกกวางแล้วมีด่างๆๆๆขาวๆที่ตัวด้วยนะ แบกกระสอบทรายง่ายกว่านะครับคุณผู้ชมตอนนี้อืม โอ้โห นี่หมาหรือหมีเนี่ยฮะ
เครื่องดื่มที่แนะนำวันนี้นะครับก็จะเป็น Orange Latte นะครับก็จะเป็นกาแฟลาเต้ที่เสิร์ฟพร้อมกับ Orange Syrup นะครับ แล้วก็จะอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น Apple Raspberry Smoothie นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Smoothie นะฮะที่มีในส่วนผสมของ นมสด โยเกิร์ต แอปเปิลและก็ Raspberry นะครับ
Orange Latte ที่นี่นะครับผมจะมีเป็นน้ำไซรัปนะฮะรสส้มมาด้วยนะครับผมคุณผู้ชมฮะ เทลงไปคู่กันอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห อืม ผมกินยั่วจูเนียร์ดีกว่านะคุณผู้ชมครับ จูเนียร์จูเนียร์ ถือว่าเป็นกาแฟที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากเลยนะฮะเพราะว่า ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อนเลยสำหรับน้ำไซรัปที่เป็น orange อย่างนี้นะครับผมก็จะมีเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ แล้วก็ ปนกับรสชาติของกาแฟเรียกได้ว่าผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชมมันเป็นแบบ เป็นความเข้มข้นนะของโยเกิร์ตนะที่รสชาติราสเบอร์รี่ เปรี้ยวๆฮะ
ส่วนอาหารก็จะมีเครปซูเซตเครปซูเซตนี่ก็จะเป็นเครปหวานชนิดแบบหวานฮะด้านในก็จะเป็น ไส้ของ fruit salad นะครับแล้วก็ด้านนอกก็มี fruit salad วางด้านข้างแล้วก็มีวิปปิ้งครีมแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับเจลาโต้ครับ
เวลากินแป้งเครปกับไอติมพร้อมกันนะฮะ เนื้อไอติมเมื่อเวลาเวลามันละลายลงสู่ลิ้นนะครับผม มันจะมีความระเมียดระไมมากนะฮะ ผสมผสานกับแป้งนะครับผมที่นำมาทำเครปนี้นะฮะมันจะมีความนุ่มอยู่ในตัวครับ มันได้รสชาติที่มันลงตัว มันเข้ากันได้อย่างดีอย่างที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชม
ต่อไปก็จะเป็น เบคอนแซนด์วิชฟอกาเซียนะครับ เบคอนแซนด์วิชฟอกาเซียนี่ก็จะออกในรูปแบบ เป็นแซนด์วิชบนขนมปังฟอกาเซียซึ่งจะเป็นขนมปังของอิตาลีนะครับ
เป็นการ mix and match ของที่นี่นะฮะเราจะนำกล้วยฉาบนะฮะมาเสิร์ฟเป็นเครื่องเคียงนี้ด้วยนะครับผม
อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นทูน่าสลัดนะครับซึ่งเราจะใช้ทูน่าสด ซึ่งสั่งจากแถบประเทศยุโรปนะครับ
สลัดเพื่อสุขภาพสำหรับที่ร้านนี้นะฮะก็จะมีไข่ต้มมีผักสดและที่สำคัญครับผมมีเนื้อทูน่านำเข้าจากต่างประเทศครับน้ำซอสนะฮะเป็นน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้านนี้เลยนะครับผมเป็นสไตล์ฝรั่งเศสฮะ เป็นเมืองที่ผมเคยอยู่สมัยเด็กๆนะฮะ
ในส่วนของขนมปังหรือว่าเค้กนะฮะก็จะเป็นในส่วนว่าของทางร้านหรือทางโรงแรมเราทำเองนะครับซึ่งจะเป็นการทำวันต่อวันนะครับ ก็จะเพราะนั้นจะรับประกันในเรื่องของความสดนะครับ
สตรอเบอรี่ที่นี่ชิ้นใหญ่มากคุณผู้ชม มันจะมันจะผสมผสานลงตัวกับกับครีมข้างในของถาดนี้นะครับผม กินแล้วรับรองว่าจะมีแฟนสวยแน่นอนนะฮะ
สำหรับในส่วนของวันหยุดนะครับอย่างเช่นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือช่วงวันหยุด ลองวีคเอนด์อะไรทำนองนี้นะครับ แขกที่มาส่วนใหญ่ก็จะเต็มมากในร้านนะครับ ก็ขอให้ติดต่อกับพนักงานใน ในในการรับบัตรคิวด้วยนะครับผม